สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูสุกัลยาแก้วประสิทธิ์นะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ซึ่งวันนี้จะมาเรียนรู้กันในเรื่องการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วมาเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ในชีวิตประจำวันของคนเรานะคะ ต่างมีปัญหามากมาย ซึ่งการแก้ไขปัญหาของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไป ปัญหาบางปัญหามีความซับซ้อน จำเป็นจะต้องนำเอาเหตุผลเชิงตรรกะเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหาเพื่อให้สามารถแก้ปัญหาได้อย่างสำเร็จ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาเป็นการนำเอากฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขที่ครอบคลุมทุกกรณีเพื่อตรวจสอบความสมเหตุสมผลหรือพิจารณาความเป็นไปได้ของการแก้ปัญหานะคะ เมื่อนักเรียนอ่านใบความรู้จบแล้ว ให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code ที่ให้ไปในใบกิจกรรมนะคะ เพื่อเข้าชมวิดีทัศน์ก่อนทำกิจกรรมฝึกทักษะค่ะ เมื่อนักเรียนดูวิดีทัศน์เสร็จแล้วนะคะ หยิบกิจกรรมฝึกทักษะขึ้นมาได้เลย กิจกรรมในวันนี้นะคะ เราจะมาแก้ปัญหาในกิจกรรมภารกิจพิชิตฝั่งน้ำนะคะ โดยให้นักเรียนเขียนขั้นตอนการแก้ปัญหาตามสถานการณ์ต่อไปนี้ สถานการณ์มีอยู่ว่า โป้งต้องการพาอิ่มและสัตว์ข้ามแม่น้ำโดยใช้เรือ ซึ่งเรือจะรับน้ำหนักได้เพียงหนึ่งหรือสองคนเท่านั้น โป้งเพียงคนเดียวที่พายเรือได้ เมื่อมองไปยังฝั่งตรงข้ามก็จะมีเงาของสุนัข ให้นักเรียนเขียนขั้นตอนเพื่อบอกวิธีพาอิ่มและแมวข้ามฝั่งตามข้อมูลที่กำหนดให้ โดยมีเงื่อนไข คือโป้งจะไม่สามารถปล่อยให้อิ่มและแมวอยู่กับสุนัขตามลำพังโดยที่ไม่มีโป้ง เมื่อนักเรียนทำความเข้าใจกับสถานการณ์แล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนขั้นตอนการพาอิ่มและแมวข้ามฝั่งไปยังอีกฝั่งได้อย่างถูกต้อง ก่อนเขียนขั้นตอนนักเรียนอย่าลืมดูเงื่อนไขที่กำหนดนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้เจอกันในสัปดาห์หน้าในกิจกรรมฝึกทักษะอะไรอยู่ในตะกร้านะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ